บอยอยากจากไปแต่เวลาไลมาบอยอยากจากลาแต่เวลาไลหนีพี่น้องเอยก็คือฮอดวงฮอดเวลาเขาก็ต้องจำใจจากเนาะพี่น้องเป็นธรรมดาคนเขามีพบก็ต้องมีจากเดี๋ยนี้บอกกลับลาหลวงตาแล้วก็หลวงพีจะกลับลาเลยเด้อครับพี่น้องไม่ว่าเป็นเวลาสั้นๆที่มาอยู่ที่นี่แค่สีหวันก็แบบโอ้ดีใจที่หลวงตาตอนนับเป็นอย่างดีนะครับโอกาสหน้าถ้ามีเวลาจะกลับมาอีกทีนะครับทุกคน ก็คือตอนนี้จากอำเภอพุทธิส่งมุ่งหน้าตรงไปยังที่เมืองพนนั่นเองพี่น้องเมืองพคอนแก่นเนาะก็ประมาณ50 6 0โบกสิบลูุุนแล้วเดินทางก็ไกลเติบแต่แบบน้องรถกับลุงสุขอุตสาไปส่งแบบก็แบบบื้นปธิยินดีก็แบบ,บด,ด,แแบบดีใจเนาะแม้ว่าจะบอเป็นรถลูรถล,ลาอย่างก็ตามแต่ความผูกพันความพักความแพงกันนี่แหละคือมิตรภาพที่ดีเนาะพี่น้องระวางลาวไทยไทยลราวน้่เนเองพี่น้อง ทุกๆประเทศบนโลกนี้เนาะพี่น้องก็คือมีทั้งคนดีและคนบอดีสิ่งที่สําคัญก็คือเขาเอาต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องอันใดบอดีเขากัแบบขัดทิมเนาะเลือกเฟนเอาต่สิ่งที่ดีอันใดทีด่บอดีเขาก็โยนทิมเนาะพี่น้องถ้าเอามาใส่ใจเอามาเก็บไว้มันก็จะเจ็บมันจะแบบสร้างความบาดมาความที่บอดีต่อกันเนาะพี่น้องแักเพงกันดีที่สุดเนาะเอาละพี่น้องตอนนี้ก็คือบอ,บอลวอลเลย์ยาห,ห่างจะพาพี่น้องชมภาพธรรมชาติ ทุ่งนาระว่างทางไปพร้อมกันนะครับบบายๆแล้วเด้อพุทธไทยทรงจังหวัดบุรีรัมย์มือนาหากมีเวลาจะึ้นมาเลียนนำอีกทีนะครับ เส้นทางรอยต่อระวัางอำเภอดออำเภอจังหวัดต่อจังหวัดแบบบมมีม่องใดที่แบบมันโบดีอ่ะมันแบบดีเสม,มอพาไปเลยพี่น้องก็คือดีทุกๆเส้นทางที่ไปมาหาสู่กันระว่างอำเภอระว่างจังหวัดนั่นเองพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็คือมาฮอดอำเภอหนองสองห้องจังหวัดคอนแก่นนั่นเองพี่น้องทางนั้นก็คือเป็นโรงพยาบาลหนองสองห้องนั่นเองพี่น้องโอ้โหโรงพยาบาลอำเภอแบบใหญ่ขนาดนี้นเ,เลยนะครับทันสมัยดีเนาะไกลาจากฮอดอ,อ,ลลดอ,อ่าอำเภอพลลรืเด้อพี่น้องไกลอำเภอหนองสองห้องก็จะฮอดอำเภอพลเนาะ ต้องเดินด้็วนำมันคนเฮานั่นต้องเดินด้วยถองลอยอะ <c oughs> ไรจกักรลอยเต็มเติมน้ำมันก่อนไปนะทุกคน ยังอีกโลเดียวฮอตอำเภอพลแล้วโอ้ไฟแดกออกบอกไอเอายุดฮอตเมืองพลแล้วพี่น้องจักน้อยกับฮอสตสถานีรถไฟนะเด้อรถไล,ล่คัก มืองนตอนนี้ก็คือมุ่งหน้าไปสู่สถานีรถไฟเมืองพลนั่นเองพี่น้องไปกันเลยใกล้จะฮอดแล้ว สถานีรถไฟแล้วสถานีรถไฟแล้วสถานีรถไฟเมืองพนจังหวัดคอนแก่นพี่น้องคอนแก่นมีแกนอยู่สี่คนมาเหมือนกัรถนครห้องจำนายบัตรโดยสารสถานีเมืองพนครับทุกคนเดี๋ยวซื้อตั๋วครับห้องน้ำไปห้องน้ำก่อน ชานฉลาอันนี้ก็คือบริเวณรอรถไฟที่สถานีเมืองพลน,นะทุกคนพนมีชั้นบนเมืองพลจังหวัดขอนแก่นทุกคนรอรถอยู่นี่แล้วกขึ้นรถที่นี่แล้วก็แบบไปลงที่น้องคายนะพี่น้อง ผู้คนกําลังนั่งรอรถอยู่เนาะเพราะว่าราคารถไฟมันจะถูกกว่ารถมีรถสกายบนู่นนี่นั่นนะคะรับเพราะว่ารถนี้ประหยัดเนาะพี่นอ้องได้ทางออกว่าซ่าขึ้นไปเบิร์กค่อยขั้นไปขึ้นไปไปอีกอย่างหนึ่ลุงเขาขึ้นไปลงพุ่นติอ๋อขึ้นไปลงข้างพุ่นเนาะคิดอะไรยัดไปอีกอย่าง ชาลาครอนเก็บอันนี้วิวอยูเทิงมองลงข้างล่างนะทุกคนบางลงทางลุมแบบว่าสุดยอดทางออกนะ เมืองพลอำเภอเมืองพลเมืองพลที่เขาแสดงนั่งตะกียะนั่งอย่างไอเซีนน่นะทุกคนปัจจุบันมาเห็นโดยจริงนะเมื่อก่อนเราเบิ่งนั่งแบบโอ้โหมันขนาดอยากเห็นเมืองพลมันอยู่ที่ไหนอยู่ยูไนเท็ตอน,นนี้ก็คือมาเยี่ยมแล้วมาเห็นกับตาเห็นกับหูเอ,อ้ยยินกับหูเห็นกับตาแล้วแต่ก่อนแค่เบิ่งในทีวีนะทุกคน อำเภอพลหรือว่าเมืองพนนั่นเองพี่น้องเลยบรรยากาศสถานีรถไฟเนอ้องพี่น้องอรถังบอกไงพี่น้องเพราะว่าอันซื้อตัวครับประมาณส,สองโมงสี่สิบพุนละ่ะ อย่างรอด้นอยู่ทาด้านอยู่ทาดานเติบอยู่ตอนนี้ก็แค่สิบโมงกว่าเองพี่น้องปัดภูดิสานลายคักพี่น้องก็คือขาอ้าเจายังยืนทาอยู่ที่ชามสลาอยู่ลุ่มเนาะรถยังพมาเตรียมตัวไว้ก่อนทารถมายีสิบ่ทัทนพี่น้อง บอถามเจ้าหน้าที่ที่ขายตัวขาว่ลรถไปน้องขายจะมาสามวงเหลืองบบขี้เกียจทานเนาะพี่น้องก็จําเป็นได้ซื้อที่นี่จากเมืองพลไปลงที่คอนแก่นก่อนแล้วก็จากตลอบสองจากคอนแก่นไปลงน้องขายอีกทีนะครับก็คือค่าตัวแค่สิบห้าบาทเองไปลงที่คอนแก่นก่อนราคาแบบประหยัดดีเนาะพี่น้องดีขี้ไปทุกมือเนาะพี่น้องซึ่งมันเป็นรถไฟทางเลือกให้แกคนที่มีรายได้น้อยเนาะพี่น้อง ผดิสารกำลังมารอรถพี่น้องออยู่นนี้ถือมั่นอยู่ก็มี่นรออยู่ฮอนเนาะหอนนี่ฮอนคบหนักมาเรียลพี่น้อที่สิบห้าหมต สันชามก็ให้เขาดูต,ตู้ไรเนีน่ยเดียวครับตู้ตู้ไรเนี่ยตู้ตู้ตไรกับงยางครับบับบัตันลำลาลุงกับน้องหลดแบบว่ารถมันมากทันหันนะมาไวเพราะว่าซื้อแป๊บเดียวรถก็มาเลยตอนนี้ก็คือกำลังออกเดินทางจากเมืองพนงนาสู่คอนแก่นนั่นเองพี่น้องไปกันเลยก็คือมันก็ได้วิวได้บรรยากาศดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเปิด หน้าต่างแล้วก็แบบมีลมธรรมชาติเข้ามามันก็แบบเย็นดีอะแต่ที่แรกตอนขึ้นมานั่งที่แรกมันก็จะฮอนเนาะมันเอาแต่ว่านางไปโดนๆมันแบบเปิดหน้าต่างลงแล้วก็แบบลมเข้ามาแล้วก็ให้ได้แบบเย็นสดชื่นมันก็แบบโอเคผู้ดยสานก็แบบโอ้โหลายคับคี่น้องตอนขามาคนก็าลายแต่นี่ขากลับคนก็หลายคือกันเด้แบบมันที่เป็นทางเลือกสําหรับทุกๆคนเขาเชิงได้ง่ายเพราะว่าราคาประหยัดดีญญ แล,แล้วๆก็มาฮอดสถานีคอนแกนไปเทียบห้อยเลยเดอ้อโอ้โหพี่น้องสถานีคอนแกนแบบใหญ่อลังการเลยอ่ะอันนี้ครังล่างนะทุกคนไปนั่งพักผ่อนตักเอลออรถใบาสามพุ่นรถจังมากอันนี้ก็คืออยู่ทางท้งลุมทุกคนท้งลุมก็คือท้งลุมรถไฟท้องรถไฟจะไปทางเทิงเนาะอันนี้ที่พักลงไปพักตักเอลเยนะ็นเนาะอยู่เทิง์พุ่นมันฮ่อนเดี๋ยวไปขอห้องน้ำก่อน กวางใหญ่เลยนนะี้นนสำหรับอีพีนี้ก็สิ้นสุดลงทันี้นะครับพี่น้องยังไงก็ฝากติดตามพาเป็นใจให้บอัอบต่อไปนําเด้อครับกราบขอพระคุณมากๆครับผมสำหรับทุกๆแรงใจทุกๆการติดตามจากพี่น้องทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมมาโดยตลอดนะครับขอบใจหลายๆสบ,บายดีสวัสดีครับ